สวัสดีครับผมมื้อนี้เห็นยังบ่ครับ
สวัสดีจ้า
นี่คือ เขาเอิ้นวุ้นเส้นขาวเนาะ
จ้า
บ่บอกยี่ห้อดอกว่าเป็นยี่ห้อหยังแต่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูที่
เฮ็ดออมใส่เนื้อเสือ
ครับผมเพราะว่า
พอได้ พอได้คุยจักหน่อยนะ
เคยกินในงานวัด
ได้คุยได้จำ
ไปกินกินในงานบุญ
<laughs> แมน
มื้อนี้ สิออมสู่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆกินน้ำกันเนาะ
จ้ะ
มา แรกเอาเส้นร่อนนี่ไปแช่น้ำกันบ้านเฮาเอิ้นเส้นร่อน ภาษาปากกลางเอิ้นเส้นมี
วุ้นเส้น
เออวุ้นเส้น แม่ก็เตรียมผักมีพี่หยาบ่เนาะ
จ้ะ
อ่าเนื้อเสือก็ได้เรียบร้อยเนี่ย
จ้า ตอนนี้ก็พอออมแล้วสองตายาย
อม เนื้อเสือหวานๆนะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
โอ้โห
อุ้ยหอมไฟตู้เก็บมาใหม่ๆ
อืม
ไม่ห้อยก็ได้ นี่มันทรมานจมูก
เครื่องเคียงมีอย่างแน่แม่
มีต้นหอม ใบมะกรูดข่าตะไคร้ ผักอีตูจ้า
น้ำเดือดเรียบร้อยเอาใส่พริกไป
จ้าน้ำซุปเย็นนกก็เก็บไว้ใส่ออมนี่น้อยหนึ่งแล
อ่า
้ วจ้า
นี่น้ำเดือดๆใส่ลงไปเลย
จ้า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราใส่ไปเลยมั้ย
เติมเติมไปเลยเพราะว่าสิบ่ให้เนื้อเสือมันสุกคัก
น้ำปลา
อ่าโอ้ นัว ใส่ไปพร้อมเลย อ่า ตึงแล้วตึงแล้วเนื้อห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แซ่บแน่นอนบอกคุณแม่
แซ่บแน่นอน
เอา
อ่าเติมน้ำไปเลยจ้ะ
เอาแค่จ้ำพอ
เอาจำบ่
น้ำหน่อยๆ
เพราะว่ามันสิอืดเด้เส้นมันสิอืด น้ำเดือดแล้ว วุ้นเส้นใส่เลยจ้ะปาดตะก่อนเด้อ อ่า วุ้นเส้นเริ่มเนืดแล้วจ้ะแล้วใส่ผักไปเลย อ่า โอ้ยหอมผักอีตูเก็บไหมไหม
พอยังแม่
พอแล้วจ้ะ
ซิมยัง
ซิม โอ้โห มันเต็มพอนัว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสาน
ได้เวลากินแล้วบัดนี้มาพอพี่พอน้องคือเก่าละจ้ะเวลาเก่า <laughs> มื้อนี้อยู่ร้าน
ห่วง
อ่อมเนื้อเสือใส่วุ้นเส้น บ้านในห้อยเพิ่นเอิ้นเลเส้นร่อนว่าซั่นว่า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งแก่ทั้งไกล อันนี้แก้ว
กินแบบเด็กวัด
อืมคือว่าเด้อ จะกิน แกงวุ้นเส้นตัวหน่อยมันก็หัวแล้วเด้ อืม
แห้งได้เนื้อเสือออกไปแล้วแห้ง โอ้โห มันคนละเรื่องเลย
เป่ากันมันฮ้อนมื้อนี้
มีงานแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใส่แกงใส่ไก่ใส่ปลา มื้อนี้ยายน้องใส่เนื้อเสือ
เอาตาม เอาเอาตามสภาพแล้ว
แม่น อู้ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม วุ้นเส้นมันของไว้
สมัยตะกี้เห็นเพิ่นแกงแต่ใกล้บ้าน มีในหอยมันนำใส่เนื้อเสือเลย แซ่บ แซ่บเพื่อน
ยังมัน มันดี บ่ได้เฮ็ดโดนคือแกงไก่ใส่ อืม โอ้ย มันเนื้อเสือ กินคำใหญ่บ่ได้มันฮ้อน ว่าสิรอนายฮ้อยเพิ่นสดอยู่
สมัยตะกี้พันพันพันเนี่ย ที่บาง
อืม เปล่ากินก้อนวุ้นเส้นมันจะอืด <laughs> มันจะบ่ได้สดน้ำ
สมัยตะกี้ มักให้ มากไอ้เสียมันอื่นเนาะได้กินหลายๆ
โอ้ยยายน้องไห่เส้นมันอืดเกินว่า เส้น
ต้มให้หน่อยเด้อ
เส้นห่อเดียวกินอิ่มเหมือนครอบครัวแล้ว <laughs> มื้อนี้บ่ให้มันอืดเปล่านำกัน อืม โอ้โห
เฮ็ดกินอยู่ให้หน้าเลย ที่เจียวนี่เลย จำเจียวแล้วก็มาคุยเลย
บางคนก็สิบ่มักกินแบบพื้นๆเนาะ ก็ขอโทษขออภัย สำหรับยายน้องกับนายฮ้อย ขอแบบพื้นๆซะหน่อย
แบบหัวก็มีอยู่
เออ แบบโหดกะเป็นบางมื้อ
อันนี้
อืม
เฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งไปเรียนนำก็เฮ็ด เฮ็ดอยู่ให้กินภายในครอบครัว
มันแซ่บ แซ่บพร้อมเฮ็ดง่ายพร้อม บ่ใส่เวลาโดนคือแกงใส่ไก่
พอสำคัญเนื้อ ใจสุกหลายเนาะ
จ้ะ ใจมันแห้ง คันแห้งมันสิเหนียว โอ้ โอ้มือเก็บเอา
เห็นมีของอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใส่นิ้วมันเป็นประโยชน์ป่ะ
ก็นุ่ม
อืม
ไข่มีหมูมีไก่ก็ได้เนาะ
แม่น
บ่ได้ยาก
หมูติดมันเนาะ
แม่น
หมูสามชั้นหมู
หรือแม้กระดูกหมูก็ได้แม่คัก
จ้า จ้า นี่นี่ยายน้องมีเนื้อเสือกะเลยใส่เนื้อเสือ อ๋อ แหม่ มันก็หลุด อืม อืมอืม
กินนี้อ้วนตายไปเลย
เอาดีดใส่ตาซะเอาดีดใส่ตา
บอกว่าจะกิน
เดี๋ยวแต่ให้มัน เป่งแห้งหลายมันสิเข้าตา
แต่ไม่ได้อี
อืม
อยากเป็นเนื้อเสียพูด ครับ
อืม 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 เอาปากกระหุบเลย อืมเอา โอ้ อร่อยจริงๆ เห็นบ่เห็นฝีมือบ่
สุดยอดเลย
อืม โอ้ อืม
แห้ง
<laughs>
แห้งตักคำยังแห้งแซ่บ
แม่แล้วเนาะ กินข้าวใหญ่มันก็แซ่บแล้วเนาะ อืม
เห็นมันกวางอยู่ข้างล่างไหม แซ่บ แซ่บปะแซ่บปะ
ลบ <laughs> บ่ได้ดอกนายฮ้อยตักขึ้นยายนุ่งเฝ้าลบไพ่รถ
มันกลับมา
อืม ตอนยามแลงคนกำลังไปจ่ายกับเขาวยาง เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าว
เอาละครับเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่ง นี่คือวิธีดังเดิมของเรา
<laughs> อื
มีงานบุญจะต้องมีงาน
ม
<coughs> แกงเส้นร่อน บ่ว่าใส่ไก่ใส่เนื้อใส่หมูแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแดดออก มีวุ้นเส้นติดบ้านไว้ ปูปลาใส่ได้หมดแกงใส่เลย แซ่บ
ครับผมสำหรับคลิปนี้กับพ่อกับมี่แล้ว เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกินต่อเด้อพี่น้องเอ้ย นายเผือกอีสานเฮา ผมมาพ้อกันทุกมื้อนะครับผม
จ้ะ
ค่ำๆจังไดก็บ่ไปนหยัง
จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า